ครับสวัสดีตอนสายๆนี่ครับ <laughs> ครับมากู้เบ็ดสวยแฮงครับมื้อนี้ <laughs> เป็นเบ็ดเหยื่อเขียดครับ ให้พ่อเอาเขียดไว้ให้นี่ โอ้ยถ้าไปใส่อันนี้แหมใส่เอียนเอาหามันกิน โอ้ ครับบ่ได้มาหลายมื้อครับหนองยาวครับ คือมิดซีรีดีแท้พ่อ พ่อ พ่อเอาตัวใหญ่ปล่อยเลย ตัวใหญ่หน่อยค่อยมาหาจับ
เอาไปน้องบ่ดีหมดเลย
อือ เจ็บขาเว้ย ไปย่างเหยียบหินเมื่อวานเด้นี่
ตะงูเอ้ย
คือบ่กินวะ
งูมันหลายโพด
ครับบ่มีกินเลยครับ <laughs> สงสัยงูดึงว่ะพ่อ คันถึกได้ก็สิยังบ่แม่นสิขาดปากบ่ มาสวยปานนี้ ครับมาสวยแฮงครับมื้อนี้
ล่นน้ำล่นหนู
พอมีคนใส่มองอยู่บ่พ่อ
เห็นบ่มีตัวห้อยหนู
อู้ หนูหลายอยู่ตัวนี้ มันมันมันอยู่บ่พ่อ ครับเดี๋ยวก็ลุ้นพร้อมกันครับ <laughs> ว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้ มายามสวยแน่ครับจักหน่อย
มีหนู
แม่นสิขาดป่นบ่
ตาเขาบ่ โอ้ยคือมันงู
ฮะ โอ้โหงูหยัง ครับถึงงูครับ พอเอาไว้บ่เดี๋ยวเขาเอามีแนวใส่อยู่ ครับถึกโอ้ยมันบ่ได้ถึกนี่ <laughs> มันอมเขียด ไปไป หมดแล้วนะ
บ่เหลือ
เบ็ดพอจักหลัง
เอ้ยหมดว่าหก
ปาด ครับโอ้น้อยเบ็ดหลายหลังแฮงครับ
ท่านเห็นหง หลาย
มิด มิดอิงติ่งเลยมื้อนี้ ถือว่าพอ ครับพ่อเพิ่นว่าบ่ถูกเลยครับ ถูกได้มันก็สิยังบ่พอสวยปานนี้
เอ้ยมันก็ดิ้น
<laughs> แม่นดิ้นขาดปากหมดแล้วไปวะ
งูหลาย
อื้อ ครับมีแต่งูครับ ทางนี้ถูกบ่ เขียดคือนอนน้ำไอ้สัส อื้อพ่อ เขียดคือนอนน้ำดีแท้
อ๋อตัวมัน อืม
เหยื่อแมงซอนบ่แม่นมันสิกินแล้วบ่พ่อ โอ้
ลมนั้นคืน
ครับลมๆไปซี้แหล้วครับบ้านผมครับ <laughs> ลมหนาวครับ
ว่าบ่
หึ
เปลี่ยนบรรยากาศ
อิหยัง
มันบ่เอา
ครับพอเป็นว่าอากาศบ่ร้อนอ้าวนี่ปลาก็บ่อยากกินครับ
ลมแล้วเขียด
เพราะว่าลมครับ เมื่อคืนนี้ <laughs> ลมแรงแล้วเขียดมันบ่ดิ้น
อากาศเย็นๆนี่เขียดนั่งเลย
ใส่มันรู้เบ็ดแหน่แหล้วพ่อใส่ดุ
ลำออกก็เป็น
มิดจีหลีเลยพ่อ ครับตอนนี้ก็ย่างเก็บเบ็ดอย่างเดียวครับ
กินเยี่ยมไปส่วน น้องอุ้มเขียด
อู้พ่อเอาแล้วอู้ แม่นบักใหญ่พู้นบ่พ่อคือดิ้นแรงแท้
โอ้โหเยอะ
ฮะ จัก กบรึอิหยัง คือดึงแรงแท้พ่ออู้ เขียดขึ้นเขาเลยพ่อ อู้ กบอีหลีพ่อ แม่นบ่ อื้ออิหยังนี่อู้ กบพ่ออู้อาเอฟใหญ่ อือมาแล้วครับกบกินเขียดครับ <laughs> คือบ่กินถืกเขียดเนาะบัดนี้
อุ้มมัน
ครับกบครับตัวนี้ อู้ กะปิ้งบ่ อู้แม่ใหญ่แรงครับ <laughs> อู้
เอ๊ะ
ใส่รอบกบผัดบ่เข้า บัดกินเพิ่นมากินเขียดครับกบนี่ โอ้หมานแล้วครับ <laughs> ย่างมาตั้งไกลครับ
อืมป้ากินเลย
ปลาบ่กินเลย
โอ้
อู้ เอฟแรงบ่ ต้มส้มอีกแล้วนี่
อืม
<laughs> เอา
แกงใส่บุก
อืม ปิ้งกบบ่พ่อ ปิ้งแล้วตำป่น เหยื่อหยังสิกินให้น้อพ่อ ฮึพ่อ บ่เหยื่อหยังมันสิกินให้
เรือไป เตรียมขวบว่าสันเต็มหางนี่
ครับตอนนี้ถึกแล้วครับ <laughs> ย่างมาไกลเติบครับ <laughs> พูนครับแต่ทางหัวนอนพุ่นครับ โอ้แต่ทางหัวนอนว่าแต่ทางไปตีนพุ่นครับ อู้ นี่พอไปมักปลาหนองยาวนี่ ครับปลาหนองยาวนี่งามไหมครับอ้วนครับ <laughs> แล้วก็ขาวดีครับ โอ้สองแต้มครับมาพอไปถือไม่พอยางปลดเขียด ครับยางปลดแต่เขียดครับอู้ลมแฮง ครับมาใส่หนองยาวนี่ก็โดนเติบแล้วครับ <laughs> ยังบ่ทันเห็นบักรุ่นกิโลเลยครับ งูเลยพ่อ งูดึงแต่เหยื่อเลย มิดจีรี ครับตอนนี้ถืออีกแล้วครับ <laughs> โอ้ผมย่างอยู่เทิงโคกอีกครับ ย่างยากเองครับมีแต่ห้อยคุ้ยครับ อื้อ กบแม่นี่แม่พอเนี่ยไปอุปุดีเลย <laughs> ว่ากบแม่ ฮะ
คุกเขา
ครับตัวนี้ก็สามแต้มครับ เขียดเนี่ยพ่อก็เอาไปใส่อีกแม่นเนาะ
เอ้ย
ครับเขียดนี่ก็เอาไปใส่อีกได้ครับ คือขั้นกองเพราะ อู้ ย่างยากแฮง เพาะถือเพาะ ครับถือแล้วครับ <laughs> โอ้ขนาดลมครับมันยังกินครับ แต่ก็ไม่ย่ามสวยอีกครับ <laughs> ฮะ
อืมเที่ยวอ่ะ อ๋อ
ครับพอเป็นว่าขาดปลาครับเพราะว่ามาย่ำสวยนี่ครับ <laughs> โอ้เพาะ ดุนงามๆเลยเพาะ ว้าอย่าดิ้นแห้งไหม นี่แหละครับปลาเห็นแต่เว้นนี่ดิ้นดีครับ <laughs> โอ้ใสงามครับปลาอ้วนดีเนาะพ่อ
อ้วนมันกินหาง
อืม ครับกินห่างก็ซ่างครับว่าแต่ได้ครับ <laughs> ถือว่าบ่ขาดต้มบ่ขาดป่นครับ
ขาดดอกปุ่น
<laughs> พ่อมาใส่ตั้งแต่บ่ายหยัง
ใส่ทุ่มหนึ่ง
ฮะ
เกือบทุ่มหนึ่ง
ป๊าด คือมาใส่ค่ำแรงแท้ โอ้ เขียดก็ดิ้นดีอยู่พ่อ รุ่นใหญ่ๆมันบ่กินเลยเนาะ
มา
มันถ้ากินอะยามน้ำพู้นบ่
โอ้ยามเขาวางแห
อู้ ย่างยาก ครับพอได้แล้วครับ <laughs> ตัวบักใหญ่เลยครับตัวนั้น นี่ครับ เขียดก็บ่ตายครับ แต่ว่ามันบ่ค่อยดิ้นครับ เพราะว่ามันลมแรง อู้พ่อ ลมไปได้ลมคักลมแน่เลย <laughs> เพราะมันย่างยากนะ บ่ว่าแต่บูดอะพ่อไปสั่นมันย่างง่ายว่ะ บ่หลังนี่หลังสุดท้ายบ่พ่อ โอ้ ครับพ่อเพิ่นว่าหลังสุดท้ายครับ ย่างยาก <laughs> ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขาดปากนี่ มาสวยโพด อืมแม่นบ่
อืม
ให้เบ็ดหมดแล้ว
หมดแล้ว
ครับเบ็ดหมดแล้วครับฮึปลดเขียดว่ะ
อืมปลาดุกมันบ่
อู้ ย่างแหมอู้ นี่ครับ <laughs> เขียดหลายกว่า <laughs> เอาบ่ปล่อยไปเดี๋ยวล้างปลาก่อน โอ้ครับได้คืออยู่ครับถือว่าบ่ขาดต้มครับมื้อนี้ ได้กบใหญ่ตัวหนึ่งครับ <laughs> แล้วก็ตัวตายครับปลาตายครับตัวนี้ ครับได้คืออยู่ครับเขียดตัวที่อันนี้ก็พ่อก็สิเอาไปใส่ต่อบ่
ใส่มื้อแลง
ครับพ่อเพิ่นว่าสิเอาไปใส่ต่อครับเขียดที่ ปลามันบ่กินนั่นเลยครับ ครับจั่งใดผมก็ขอฝากกดติดตามด้วยครับ <laughs> ช่องครัวบ้านผมครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งครับ ครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแล้วครับเพราะว่าสวยแฮงเลยครับ <laughs> ครับบ๊ายบายครับสวัสดีมีความสุขครับ